สีดำนะคะก็เอาเพลงใหม่ดีกว่าเคยโดนติดลินะคะ โดนติดลินะคะ เอฟ ซี ไม่น่าเชื่อเนาะไหลยาวเลยเดี๋ยวอันเผลอๆเนี่ยค่ะถ้าติดลมนะคะเดี๋ยวไปบ้านสวนแล้วจะเลยไปที่ร่วมงานคริสต์มาสที่นิคมแม่ลาวไม่ได้ไปนานแล้วนะคะ อืมอันนี้ใครส่งอะไรมาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อืม <laughs> เดี๋ยวดูนะคะ <laughs> น่ารักนะคะ <laughs> ดูไปหัวเราะไปนะร้องผิดร้องถูกก็ได้นะถ้านะคะร้องได้นะคะเพราะว่าคนมันชอบเนาะเขาเรียกว่าเสียงไม่ให้แต่ใจรักนะคะ เอฟ ซี จ๋าร้องเพลงอะไรต่อนะคะร้องเพลงอีสานนะคะเนาะน้องเป็นสาวขอนแก่นยางว่าเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดไผเดต้องการจะมีชายใดไผเดต้องการไม้ปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาคำแรงมาเงาง้อยเขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเดินอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูแน่เด้ออายเด้อ จงปราณีน้องแน่จักหน่อยฮักน้องบ่อยๆแล้วน้องจะพลอยดีใจแอดมินจ๋าแอดมินไปทำงานของแอดมินเถอะนะคะแอดหอมไลฟ์ยาวแอดหอมจะเพราะแอดหอมถ่ายคลิปด้วยนะคะแอดมินที่น่ารักนะคะเออเก่งใจแอดมินนะคะเนาะ แอดหอมก็ถ่ายคลิปด้วยนะคะก็ร้องเพลงไปด้วยสนุกสนานนะคะเนาะความสุขในทุกๆวันนะคะ สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจละลอยคอยหาเขา นะคะว่าไงนะแล้วเอออย่างก็เดินมาแล้ว <laughs> เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแข็งแน่งนายหรืออายบ่อยากมาแล ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาคำแรงมาเงาง้อย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวแดนอีสานใจน้องนั้นเลื่อนรอยคอยคอยคอยน้องคอยจนว่าแล้วอูร้องแล้วมั่วเล่นไว้ ขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆดูนี่ด้วยแล้วก็นี่ด้วยเนาะหัวเราะนะคะนางลืมนะคะอุ้ยไม่เป็นไรนะร้องเพลงน้ำตาเมียซาอุนะคะคิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกินไม่รู้ว่าเงินไม่มาถึงเมียพ่อแม่ผัวรักเต็มที่เพราะเงินจากพี่ที่ซาอุดีอาระเบียส่งมาให้ใช้กันนัวเนียส่วนลูกเมียนั่งเกลียน้ำตา จากไปใช้เงินเป็นก้อนที่นาดอนก็เป็นของภรรยา เอาไปจำนองค่าประกันนายนาพอได้เหินฟ้าก็ทำท่าลืมเมียเสียใจเด้อกเพแตกแล้วพี่บ่น่ากันแกล้งกันแกล้งให้เมียเก่าเศร้ามอง พ่อแม่น้องห้องไล่เมียนี่ซ้ำลูกเคยอัปปีไล่หนี้ซะแล้วเศร้า <laughs> แกไม่ตกก็คือหัวอกผู้เป็นเมียเรื่องได้เสียก็ว่าแต่เมียซาอุ สิ่งทำดีทำไมไม่มีใครรู้เมียซาอุไม่ได้ชั่วทุกคน ที่เขาชั่วเพราะผัวไม่กลับมา คอยตั้งตาไม่เห็นผัวมาหาตน ทราบภายหลังแทบคลั่งในกมล ว่าผัวของตนมีเมียน้อยคอยรอหูแล้วท้อ แล้วท้อแกพี่ก็ยังเหลือนี่คือหัวอกเมียแม่นบ่มีไผฮู <laughs> อืมร้องไม่ให้แต่ใจรักนะคะ <laughs> ร้องไม่ได้แต่ใจรักนะคะนะ นางจำเพลงอะไรได้มั่งนะนะคะ เนี่ยนะรักสลายดอกฝ้ายบานเหรอนะคะได้ไหมได้ไหม <laughs> อุ้ยนะคะเอามะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวห้าวมาขายสวนนะคะ <laughs> เพลงอะไรอีกหลายเพลงอยู่นะนะคะร้องเพลงอะไรเอ่ยสาวอิเล็กโทรนนะนักร้องมันนอกบ่เคยออกเทปแต่งหน้าทาเล็บจับไมค์ร้องเพลงวงดนตรีคนจรอิเล็กโทรนตัวเดียวบรรเลงรับงานราคากันเองแสดงบ่เก่งแต่ก็มีน้ำใจ ช่วยงานไกลๆด้วยใจเต็มร้อยค่าตัวเพียงน้อยบ่เป็นเรื่องใหญ่ มือมีไมโครโฟนร้องจนเจ้าภาพพอใจ ลูกทุ่งหมอลำซ้ำบายสติงตามใจวัยรุ่นขอมา ศิลปินบ้านนา หน้าตาบ่สวยบาดใจ กลางวันอยู่กับนาไร กลางคืนแสงไฟส่องตา อยากมีผู้บ่าวจริงใจ อยู่ใกล้ยามไปยามมา เห็นแต่คนมีภรรยา ยืนสบตาอยู่ข้างเวที <laughs> ลูกสาวลูกสาวรัศพรนะคะ ขอวอนน้องพี่หากมีงานบุญ โปรดช่วยอุดหนุนให้มีงานทั้งปี จ้างดนตรีคนจนสาวอิเล็กโทนได้ขึ้นเวที เก็บเงินค่าตัวใช้หนี้ค่าปุ๋ยเคมีช่วยแม่ทำนา <laughs> สาวอิเล็กโทนนะจ๊ะ